สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการ แนะนำในส่วนของ Capture เอ้ยไม่ใช่ดีเดี๋ยวเขาเรียกอะไรวะ Season Talent นะครับในส่วนของ Season Talent นะถามว่าซีซั่นนี้ควรอัพอะไรดีพี่อันนี้ถ้าพี่แนะนำนะในมุมของพี่นะอันนี้ก็หลักๆและเพิ่มความเสียหายปืน 20 อันนี้ เพิ่มความเสียหายปืนอีก60นะครับอันนี้ควรอัพไปอันนี้ก็คือ เริ่มต้นด้วย skill Cyro Grenade นะครับส่วน skill นี้ก็เป็น Flame Tornado กับ Frost Tornado หลายคนอาจสงสัยพี่ทำไมไม่อัพให้สุดไปด้านหนึ่งเลยจากการทดลองใช้นะครับสังเกตนะครับถ้าน้องเล่นแค่ stage ทั่วไปที่มันไม่ใช่ end raid อะถ้าน้องไม่ได้เป็นสายเติมอะพวกเนี้ย แทบไม่ถึงนะ skill อุ้ย โอ้โหไม่ร่วง <laughs> skill แทบไม่ออกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไมค์ก่อนโอ้ยไมค์ร่วงเหี้ย skill แทบไม่ออกเลยนะพี่จากการที่ลองใช้ season ที่แล้วพี่เลยไม่อัพนะครับเพราะว่าถ้าน้องไม่ได้เล่น end raid ไม่มีทางถึงแน่นอนแค่จะให้ออกแค่ Flame Tornado กับ Frost Tornado นี่ยังยากเลยนะเพราะ skill มันเริ่มแค่10กว่า skill ไง อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยส่วนอันนี้ก็เพื่อระยะยิงอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะส่วนนี้ลด reload พี่ไปเอาลด reload เพราะว่าเพื่อระยะยิงเนี้ยถ้าเราไปเล่นพวก end raid มันจะมี ซอมบี้ที่มี skill แบบอะไรเกิดมากันการโจมตี10วิถ้าเราอัพระยะไกลเกินนั้นก็หมดประโยชน์นะอันนี้พี่เลยไม่เน้น ส่วนนี้ปลดล็อกเลเซอร์มาใช้เลยซึ่งพี่มองว่ามันเบาอะนะ พี่เลยไม่ใช้ มาเราก็ไปเริ่มกันเลย สาธิตส่วนใหญ่พี่ตอนนี้พี่ก็ยังเล่นอยู่ด่าน13เหมือนเดิมนะพี่ยังไม่ได้เริ่มเดี๋ยว โอเคมาลองกัน มาดูกันว่า มาลองกันดูว่าจะออกยังไงเงื่อนไขการออกครับเราต้องอัพ skill ที่เราเฉพาะเจาะจงอ่ะให้มากพอในปริมาณที่ว่าเอาแม่งสึกได้ Spit Bullet มาก่อนที่หายแล้ว Spit Bullet นี่ถ้ามีคนอัพก่อนเลยนะ มีประโยชน์ในการเคลียร์กอง creep มากๆยิ่งถ้าปืนใส่เติมแรงๆคือยิงแป๊บเดียวเคลียร์เรียบเลย นี่ Flame Bane นะพี่เลือก Flame Bane เพราะว่าพี่อัพ สังเกตนะครับพี่มี Cyro Grenade เลยเกิดจากไอ้ skill ที่พี่อัพอะครับที่มี skill Cyro Grenade แล้วสังเกตนะอันนี้มันก็จะมีเพิ่มความแรงของกระสุนมาให้เลยนะเห็นปะ damage increase ก็คือเราพี่อัพจาก skill เมื่อกี้นั่นไปแหละ มา อะไรต่อดีวะเดี๋ยวเอา Flame Bane ก่อนอยากให้ skill พิเศษมันออกก็ต้อง เลือก skill เนี้ยซ้ำไปเยอะๆ สังเกตนะครับคิวที่มีปริมาณเท่าไหร่เอ่ย นี่คือการอัพจากรถนะครับมา stack กันเอามินิก่อนเฮ้ยเฮียเอา Auto Buster ไม่เป็นไร แม่งเดินไม่ถึงระเบิดตุ้มกระจุย ทันเซอร์ไว้เลย เอาซอเบตมาคุณรู้เอาอ่ะจัดไป ตรงนี้ Flame Brain กูจะไปถึงไหมเนี่ย Radius โอเคเรียก Radius ไป คือถ้าอยากให้ skill แดงมันออกน้องต้องอัพไปปริมาณที่มันมากพอเลยแหละ Flame Brain จริงๆอยากเล่น Firing Shot นะแต่ว่าอยากให้ skill Flame Brain นั้นออกไวๆอันกูอัพ Flame Brain ก่อน ดูกันว่าออกไหมเอ่ย เอาไอ้ห่าเอาอันนี้อ่ะกู Incendiary เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะทำไมกูไม่อัพ Cyro Grenade วะ ได้ออกมาแม่ง เพราะว่าอย่างที่บอก skill ที่พี่เลือกมันน้อยไง อะไร Scorched Earth ก่อนแล้วกัน น้อยน้องต้องอัพไปถึง6 ถึง 7ขั้นน่ะ skill Flame Brain มันไอ skill วิเศษมันถึงจะออกอะ แต่ก็ไม่ชัวร์ 100% นะก็อย่างที่บอกมันเขียนว่า may appear คือมีโอกาสจะออกนี่ ซึ่งมันก็ต้องลุ้นน่ะวัดดวงเงี้ยออกแล้วรู้เลย Flame Tornado ออกแล้วแต่พี่ก็จะไม่ได้ damage จาก Spin Bullet แกไหมต้องอัพไปพอสมควรระดับหนึ่งเลยนะ skill Flame หนึ่งจะโผล่มาให้เราเลือกใช้ได้ เอามาดูกันต่อ พอแล้ว เอาอะไรดีวะเดี๋ยว Saw Blade ดีกว่า แม่งยังไม่ได้นับ skill ค่าจาก Saw Blade เลยนะ ไปวัดใจกัน เอาไฟเยอะๆเลยจะได้แดงผลพิเศษเพิ่มอีก ใส่ไข่ไม่ใส่นี่วะ บอกช่วงนี้เขมรเรากินไข่กันมาเยอะเลยนะ บอกไม่โง่ไม่ใช่เขมรครับต้องเข้าใจครับ เนี่ยเมื่อกี้มันเพิ่งออกข่าวมาอะไรปราสาทตาควายบอกอ๋อ พี่ฟังบางคนไทยมันก็ตื่นบอกอ๋อคือเรายึดพื้นที่ได้แต่ว่าปราสาทเราเข้าไปไม่ได้ระหว่างช่วงหมดเวลา เพราะว่ามันวางกับระเบิดไปเยอะไงแต่ถามว่าพื้นที่จะเป็นของเราต่อให้มันยึดปราสาทได้นะในมุมมองพี่มึงจะออกจากปราสาทได้ไหมล่ะ ถึงมึงบอกอ้างปราสาทแต่แม่งทหารคุมรอบพื้นที่มึงจะยอมไหมล่ะ ถ้ามึงจะยืนการเอามึงก็ต้องอยู่ตรงนั้นมึงก็ต้องผ่านทางกูเดินทางที่กูยึดอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีประชุมร่วมแล้วไงไอเดินเรียกอะไรนะเดินลาดตระเวนร่วมแล้วมึงคิดว่ามึงจะได้ไหม ถ้าไม่ยอมก็อาจจะยิงกันอีกอ่ะ ครับก็น่าจะเห็นแล้วนะอย่างที่พี่บอกถ้าน้องอัพเยอะเกินไปอ่ะ skill โอกาสออกมันยากพี่เลยบอกอัพไปประมาณนั้นก็พอแล้ว ก็น่าจะพอวิธีรีวิวกันเพราะคราวที่แล้ว season ที่แล้วพี่อัพฮาริเซอร์ไปเต็มปรากฏรู้ไหมแม่งไม่ออกเลย <laughs> โคตรเหี้ยเลย โคตรเจ็บใจอ่ะ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ ในส่วนของ เดี๋ยวนะ skill talent Season Talent นะครับ season นี้ก็อัพประมาณนี้เลยก็ได้ ส่วนน้องจะเอา weapon enhance เพิ่มระยะแทน reload ก็ได้นะ แต่พี่เนี่ยเอา reload ดีกว่า มันทำให้เราแบบยิงได้ต่อเนื่องกว่านะ ระยะไม่เน้นไม่ค่อยเน้นมาก ถ้าไปเล่นเอเลดอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะ แต่เนี้ยคือพี่แนะนำไง ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบสามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ